สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้จะชวนจัดดอกไม้ง่ายๆนะคะ เป็นแจกันไม้ ทรงลูกบวบ เป็นลายลูกบวบ สวยมาก เฉพาะแจกันก็หรูอยู่แล้วใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นไม้เหมือนกันค่ะ อันนี้เขาจะให้สีแบบสไตล์โมเดิร์น เราไม่อยากจัดที่อะไรที่มันยุ่งยากใช่ไหมคะ ง่ายๆค่ะ เอื้องคำสีฟ้า เหมือนเดิมค่ะ เราได้เอื้องคำมา ได้ดอกไม้มา แล้วก็จับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไป ข้างในไม่ได้ใส่อะไรนะคะก็ช่วยเขาจัดทรง กระจายเขาออกมา มีเยอะก็ใส่เยอะ แจกันทรงหรูอยู่แล้ว แค่นี้ก็สวยได้แล้วใช่ไหมคะ สมมุติว่าไม่ชอบสีฟ้า ลองใส่ซากุระสีขาวดูซากุระก็จะมีขายเป็นสำเร็จแบบนี้นะคะ ดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ เพื่อนๆคะ สีขาวนี่ได้มาเยอะๆก็อลังเหมือนกันนะคะปากแจกัน ปากแจกันเขาแคบ เราก็ใส่ได้ ใส่ได้ไม่เยอะ ก็จัดทรงนะคะ ให้ดอกเขาพ้นขึ้นมาจากปากแจกัน จะสวย คือเราโชว์ดอก ร่วงก็ไม่เป็นไรนะคะ โชว์ดอกเขา กระจายออกมาเราแค่ดัดให้เขากระจายออกมา แค่นี้ก็สวยแล้วใช่ไหมคะ เพราะตัวแจกันเขาหรูอยู่แล้ว จะแต่งบ้านแต่งสำนักงานออฟฟิศ ก็หรูค่ะ เพราะตัวนี้เขาลงเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็ให้สีเงา พอใส่ดอกไม้สีไหนก็สวยค่ะเพื่อนๆคะ ทำง่ายๆนะคะ จัดดอกไม้แต่งบ้านเองหรือจะทำขายสร้างรายได้ ทำง่ายๆที่บ้านทำในเวลาว่างขายออนไลน์ค่ะ ทีนี้ พอมาเป็น แจกันทรงนั้นแล้วก็ สีเงิน ดูนะคะว่าจะเปลี่ยนไปจะเปลี่ยนไปไหมความงามจะเปลี่ยนไปไหม แจกันไม้นี่หนักนะคะ แล้วก็เขาออกแบบมาไม่ได้ล้มง่ายๆนะคะ ถ้าเราไม่ผลักเขาล้ม เวลาตั้งนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าแจกันจะล้มนะคะ เหมือนเดิมค่ะเราก็ช่วยเขาดัดทรงดัดกระจายออกมา พองาม รู้ไปอีกแบบใช่ไหมคะ รู้ไปอีกแบบ แล้วแต่ว่าเราจะต้องการ สื่อออกมาอารมณ์ไหน แจกันทุกแบบ ดอกไม้ทุกดอกสามารถจัดปักวางในแจกันให้สวยหรูได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะลอง เอื้องคำสีฟ้าลงไปนะคะ ว่าจะได้ไหมว่าจะสวยไหม พอดีเอื้องคำไม่เยอะ ถ้า พอพอไม่เยอะแล้วเขาก็จะ ดันลงไปข้างล่างแต่ว่าดูอย่างนี้แล้วเราก็รู้ว่าสวยใช่ไหมคะ วิธีการที่จะทำให้ดอกไม้เขาส่งในระดับความสูงที่เราต้องการก็คือ อัดหนังสือพิมพ์ลงไปค่ะอัดกระดาษลงไปทิชชู่ก็ได้ค่ะ ลงไปประมาณนี้ก็ได้แล้วก็เอาดอกไม้วางลงไป ให้ทิชชู่รองรับไม่ให้ ช่อดอกไม้เขา ผุบลงไปข้างใน เราต้องการให้เขาสูงระดับไหนเราก็อัดทิชชู่ลงไป เพื่อที่จะให้ก้านแจกันเขาดันขึ้น ให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะจะสวยเลยแต่เพราะว่าดอกไม้น้อยแต่ถ้าดอกไม้เยอะก็อลัง ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้า ถ้าเราวางทิชชู่ลงไปแล้วให้ดอกไม้เขาส่ง สูงขนาดนี้นะคะ ก็จะสวยเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆคะดอกไม้สามารถอยู่ได้กับทุกแจกัน ขอให้เรามั่นใจที่จะจัดมั่นใจที่จะทำ ยังไงก็สวยค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ มีสิ่งดีๆมีประโยชน์ สร้างรายได้สร้างอาชีพ ทำได้ง่ายๆทำที่บ้าน ช่วงเวลาอย่างนี้นะคะถ้าเรา มี ทำอะไรทำที่บ้าน จะช่วยให้เรา มีรายได้โดยที่เราไม่ต้องออกไป ทำข้างนอก มีความสุขได้อยู่กับครอบครัว นะคะเพื่อนๆค่ะ ลองทำดูค่ะไม่ยากเลยค่ะจัดดอกไม้ไม่ยากเลย ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิป เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ